祝大家新年快乐，身体健康，万事如意。
กว่า สี่พัน ปี จากการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่เดิมเรียกว่าซุย ซึ่งหมายถึงการโคจรครบหนึ่งรอบปี จนมาถึงยุค หนึ่งพัน กว่าปีก่อนคริสตศักราช เทศกาลตรุษจีนถูกเรียกว่าเหนียน ซึ่งหมายถึงการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ จากการสืบทอดอันยาวนานของเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน หรือวันตรุษจีน ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ก็กลายเป็นเหมือนเทศกาลของโลก เพราะไม่มีที่ใดในโลกนี้ที่จะไม่มีชนชาติจีนไปอยู่ การเฉลิมฉลองอันสำคัญนี้จึงมีอยู่ในทุกหนทุกแห่งทั่วโลก ก่อนจะถึงวันนั้นพี่น้องชาวจีนก็จะเดินทางกลับไปยังถิ่นที่อยู่ หรือที่ซึ่งพวกเขาจะรวมตัวกันในหมู่ญาติให้ได้มากที่สุด ความเคลื่อนไหวนี้จะมีอยู่เป็นเดือนก่อนจะถึงวันสำคัญ ผู้คนจะเริ่มซื้อข้าวของต่างๆ ประดับตกแต่งบ้านเรือน ทำความสะอาดครั้งใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการปัดกวาดสิ่งไม่ดีออกไปเสียจากบ้าน ทุกคนทุกแห่งจะถูกประดับประดาไปด้วยสีแดงและกระดาษแดง ที่มีคำอวยพรให้อายุยืน ร่ำรวย อยู่ดีมีสุข และเมื่อวันที่ทุกคนรอคอยมาถึง เทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่คนจีนมีความสุขที่สุด ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เห็นลูกหลานมารวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตา พวกเขาจะแสดงออกถึงความกตัญญูด้วยการเผากระดาษเงิน กระดาษทอง เครื่องใช้ต่างๆที่ทำด้วยกระดาษ เพื่อส่งไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว เด็กๆลูกหลานจะได้รับซองที่เรียกว่าอั่งเปา ครอบครัวจะร่วมรับประทานอาหารที่ล้วนแต่มีความหมายมงคล เช่น กุ้งนั้นก็จะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรือง ความสุข หมูคือความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ไก่หมายถึงความขยันและตรงต่อเวลา เพราะไก่จะขันเป็นประจำทุกเช้า เป็ดหมายถึงความสามารถอันหลากหลาย ปลาทั้งตัวก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้ ปลาหมึกแห้ง หมายถึงอำนาจวาสนา หนวดปลาหมึกก็จะหมายถึงการเกี่ยวเอาโชคลาภให้เข้ามาสู่ชีวิต ผลไม้ในวันตรุษจีนที่ใช้มากที่สุดก็คือส้ม ซึ่งจะหมายถึงโชคดี แอปเปิลหมายถึงการมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ เป็นความสงบ สาลี่ก็คือเงินทองไหลมาเทมา เสียงกล่าวอวยพรจะได้ยินอยู่ตลอดเวลา
神猴持玉，金鸡迎新，借此新春相吉林，恭祝各位新春如意，身体健康，家庭幸福，万事如意。
祝大家新年快乐，家庭幸福。
事业发财，家庭欢乐。
祝大家新春如意，身体健康，各事顺利。谢谢。
ขึ้นสำเภาที่ใกล้จะพัง สร้างชีวิตใหม่พ้นฟากฝั่ง
เมืองไทยเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีพี่น้องสายเลือดมังกรเข้ามาสร้างหลักปักฐานจนพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศแทบจะแยกกันไม่ออก มีศาลเจ้าแบบจีนให้เห็นอยู่ทั่วไปทุกจังหวัด ดังนั้นวันตรุษจีน นอกจากเราจะได้เห็นการเซ่นไหว้ของคนไทยเชื้อสายจีนแล้ว พี่น้องชาวไทยที่ไม่ได้มีเชื้อชาติจีนก็จะใช้วันสำคัญนี้เซ่นไหว้บรรพบุรุษ ไปวัดทำบุญ แม้กระทั่งงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับวันตรุษจีนเลยเช่นงานปิดทองฝังลูกนิมิตตามพระอุโบสถ ในระยะหลังก็จะกำหนดจัดงานให้ตรงกับตรุษจีน นี่คือความผสมกลมกลืนของวัฒนธรรมอันลงตัว และแน่นอนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนโพ้นทะเลซึ่งเป็นผู้อพยพในอดีต หรือลูกหลานเหลนโหลนของพวกเขา ต่างก็มีความสำนึกในความเป็นคนไทยทั้งสิ้น เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน รุ้งแปดสีขอส่งความปรารถนาดีถึงท่านผู้ชม ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟาไฉ ปีใหม่ขอให้ทุกอย่างสมหวัง ปีใหม่ขอให้รวยให้รวย
จดจำสำนึกคุณ